รุปอัปเดต หนึ่งจุดสิบหก นะครับผู้ชม ซึ่ง หนึ่งจุดสิบหก ก็อัปเดตหุ่นยนต์มา ซึ่งแน่นอนครับไม่ได้ เออ ไม่ได้ดีอะไรขึ้นเลยนะครับ ไม่เหมือนใน เอ่อ People Playground เลย ที่แบบหุ่นยนต์แข็งแกร่งพอสมควร แต่ก็ช่างมาเถอะครับ ก็อัปเดตอาวุธใหม่เป็นดาบสีฟ้า ซึ่งก็ เอ่อ ดาบธรรมดานั่นแหละครับ แทงคนก็ตายเหมือนกัน มันเป็นสกินดาบมากกว่า เอาง่ายๆคือมันคือดาบย้อมแมวนั่นแหละครับคุณผู้ชม เนี่ย เออ อาจจะหนากว่านิดนึงอ่ะ เออ ในบรรดาดาบทุกดาบแต่ยังไงมันก็คือดาบย้อมแมว เนี่ย แต่ยังไงมันก็คือดาบย้อมแมวอยู่ดีนั่นแหละ แค่มันใหญ่กว่าเดิม นอกจากนั้นก็อัปเดตขวานมา ก็เป็นขวานย้อมแมวเช่นเคย คือ คือเหมือนผู้ช่างแบบ เออ เหมือนผู้ช่างแบบ เออ อันนั้นอะแบบ เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าจะทำอาวุธอะไรดีอะ ก็เลยทำขวานอันนี้เลย ต่อมาก็ปืนย้อมแมวอะ เออ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบนะ น่าจะเป็นปืนแบบพวกสองอันนี้น่าจะย้อมแมวมา ดูนะ นี่คือปืนนี้นะครับ แตกต่างกันไหมนะครับผู้ชม แทบไม่แตกต่างกันเลย ต่อมา ก็มีปืนใหม่อีกอันหนึ่งนะ คราวนี้ไม่ใช่ปืนย้อมแมวขายแล้ว ก็เป็นปืนอันนั้นน่ะ ปืนอันนี้ แต่ต้องใช้เวลาจี้สักแป๊บหนึ่งกว่าจะฆ่าคนได้นะ คือมันจะติดไฟอ่ะ มันแตกต่างจากปืนไฟพอสมควรอ่ะ ปืนไฟแบบ ติดไฟแล้ว เออ โอเค ต่อมา ต่อมานะครับผู้ชม ปืนนี้จะสามารถสะท้อนได้สี่ขั้นอ่ะ ซึ่งแต่ละขั้นก็จะร้อนไม่เท่ากันนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมอ่ะ คือแสงตรงนี้มันจะอ่อน คือตรงนี้มันจะเข้มเลย ส่วนตรงนี้มันก็ค่อยๆอ่อน แล้ว แล้ว แล้วยิ่งอ่อนเท่าไหร่ยิ่งแบบคุณภาพของมันมันก็จะอันนั้นด้วย แบบมันจะฉายแสงแล้ว แล้วความร้อนมันก็จะไหลช้าลงด้วย อือฮึ เนี่ย อันสุดท้ายกว่าจะร้อนเสร็จต้องใช้เวลานานมาก ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ โอ้ รถจี๊ปนี่อัปเดตมานานแล้ว แต่ที่อัปเดตมาคือสองอันนี้ โอเค นอกจากนั้นก็จะมีอัปเดตยานพาหนะใหม่แต่ผมจะรีวิวรถถังก่อน ออกไปสกูตเตอร์อย่าเพิ่งน้อยใจ ซึ่งก็จะสามารถยิงได้แบบนี้ เดี๋ยวผมเอามาให้แบบตัวอะไรคอไหนก็ไม่รู้มาลองนะ แต่มันตัวเตี้ยเกินไป แล้วแถมรถถังก็ยิงแบบนี้ไม่ได้ ผมเลยจำเป็นที่จะต้องเออ ให้มันยืนตรงนี้นะ ซึ่งคุณภาพก็ไร้แรงพอสมควรนะ ใช่ ไร้แรงจนเหลือแต่กระดูกเลย แต่ไม่ถึงขั้นทำให้ตายทันทีนะ เออ ตอนนี้ก็ยังหัวใจเต้นอยู่นะ เออ ไม่ถึงขั้นทำให้ตายในทันที แต่ก็ แต่ก็ใกล้ตายแล้วแหละนะ ดูจากสภาพ อืม เออ เหลือแต่กระดูกอะ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่อะ ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายเลยดีกว่า มันทรมานมากเลย เออ เหมือนกูมาทรมานมันให้เล่นเล่นน่ะ และนอกจากนั้นรถถังก็สามารถเคลื่อนที่ด้วยกดสองครั้งเลย เนี่ย เนี่ย เราสามารถทำแบบนี้กับรถถังมันได้ เฮ้ย หน้าจอกูไม่หันตามนี่หว่า เฮ้ย ขับไปไหน อ๋อ สงสัยถอยหลังช้ามั้ง นอกจากนั้นก็สามารถยิงได้ด้วยเนี่ย เราสามารถขับแบบนี้ได้ เออ ยิงได้ด้วย แต่กูไม่เข้าใจว่าทำไมรถถังถึงเร็วจัง เนี่ย ดูสิ วิ่งเร็วมากอ่ะ เออ นี่มันใช่รถถัง ขนาดรถถังเบากูยังไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้ และแถม เอ่อ แล้วแถมรถถังก็สามารถนั่งได้ด้วยกันสามคนเลย รถถังสามารถนั่งได้ด้วยกันสามคนได้เลย แต่แต่เออ <coughs> แต่ไม่สามารถนั่งข้างในได้นะ เออ ไม่รู้ว่าจะโผล่หัวมาทำไม หลอกล่อให้รถถังคันอื่นยิงมาเหรอ โดยเฉพาะรถถังคันนี้อ่ะ แต่ไม่ใช่รถถังที่อัปเดตมาใหม่นะ โอ้ม แถมเผลอๆยิ่งแรงกว่าด้วย ต่อมาก็อัปเดตสกูตเตอร์เลยนะครับ เออ ซึ่งก็สามารถนั่งด้วยกันได้กี่คนวะ เปิดเครื่องได้ไหม เหมือนจะ เหมือนจะ เหมือนจะกดไม่ได้ แล้วสามารถควบคุมได้ไหม โอ้โห โอ้ อันนี้ปุ่มเลย กดกิ่งได้ด้วย ตามหลักแล้วจะต้องค่อยๆบีบนะ เออ โอ้ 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 กดกิ่งได้ด้วย แต่ต้องควบคุมความเร็วหน่อย แล้วกันนะ เฮ้ย ทำไมกูจับ จับขึ้นมา เออ ปืนนี้สามารถยิงใต้น้ำได้ แต่มันจะอันนั้นไปหน่อยนะ เออ เลเซอร์มันจะแปะๆหน่อย เออ แล้วปืนนี้ยิงใต้น้ำได้ไหม เลเซอร์มันแปะๆ ยิงไม่ได้แฮะ ถ้างั้นผมจะพยายามแล้วกัน โอเค ยิงใต้น้ำได้ ดีนะที่ ที่จบด้วยการใช้บะมา <coughs> และสามารถยิงเหล็กโง่ๆที่อยู่ใต้น้ำได้ไหม ยิงได้ โคตรเจ๋ง เออ โอเค โอเค ต่อมาก็ถ้าเปรียบเทียบกับปืนไฟที่แบบเผาไหม้ใช้ในการเผาไหม้เหมือนกันแล้ว ปืนไฟยิงใต้น้ำได้ไหม เออ ไม่ได้ด้วย แสดงว่าปืนเลเซอร์ก็ควรจะดี เออ ลืมไป มันต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะไหม้นี่หว่า เออ เออ ทั้งหมดก็คงน่าจะมีแค่นี้แหละสำหรับอัปเดต หนึ่งจุดสิบหก นะ เออ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วย บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์เพื่อส่งต่อคลิปนี้ให้กับคนอื่นด้วย บ๊ายบายนะ อืม